นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคลาส Hamon กับ Golden Experience Requiem นะ เมื่อกี้เมื่อกี้ทำเมื่อกี้ผมทำคลิปไปแล้ว แล้วแล้วผมเผลอกดออก แล้วผมเผลอกดยกเลิกคลิปโอ้มาทำคลิปใหม่หมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะตอนนั้นมันมีอะไรผิดพลาดไปเยอะ นะ ผมจะมาทำอีกแน่นอน โอเค เดี๋ยวรีวิวคา Hamon กันเลยนะ skill แรกของคลาส Hamon นะ หรือคา skill แรกเป็น skill Q เป็น skill แต่มันรัวๆโอล่า skill แรกนะ skill E มันก็จะเป็นการ heal heal นะ skill R ก็จะเป็น Light Speed เป็นการ พุ่งแบบนี้นะ แต่ถ้าเรากระโดดพุ่งมันจะเร็วมาก มันจะ ไกล หรือว่า จะ ง่ายๆกระโดด กระโดด R กระโดด ไกลขึ้น เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย skill S เป็นอมตะชั่วคราว มันจะตีไม่เข้า skill C เป็น skill สำรอง นี่ ต่อไปเป็นโกโลโดเอสพิเลียสเลควีย ชื่อเต็มนะ skill แรกเป็น skill Q Q จะเป็น มูด้าเซเว่นเพจมูด้านะจะรัว รัวเกินไป skill E เป็น heal เพื่อน heal ฝั่งศัตรูนะหรือ heal เพื่อน แล้วโลกเกิดสองรอบแล้วตอนที่ทำคลิปไปแล้วก็เกิด skill R เป็น Go Jungle นะ จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ skill F เป็น Infinity Death นะ Infinity Death นี่จะทำให้ศัตรูเห็นภาพ ความตายที่ไม่มีสิ้นตายที่ไม่มีสิ้นสุดนะ แล้วก็ตายปุ๊บจบ skill C เป็น Return to Zero นะครับ เป็นอย่างนี้เลย มันจะ reset ในการหยุดเวลา แล้วก็ตัดเวลาของคลิปคลิปสัน แล้วก็ตัวได้หยุดเวลาหมดนะครับ reset ออกเลยนะ โอเคเงื่อนไขในการได้วิธีได้มันนะ เราต้องมี Golden Experience นะ เราต้องมี Golden Experience ก็จะมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ ตอนนี้อยู่ข้างนอก เอาเสียงออกไม่ได้ มีโกจุยขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเราก็แค่ดูขึ้นไป แล้วมันก็จะพาเรา warp ไปหา Silver Charlotte Requiem แล้วเราก็กด E เออ จะไปทำหมดตอนนั้นอีก กด E แบบนี้ใช่ไหม มันก็จะเด้งหน้า ให้ซื้อนะครับหนึ่งล้านก็จะได้ Golden Experience Requiem มานะ โอเค คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ตัดเยอะหน่อยๆนะ เอ้ยเอาใหม่ คลิปนี้นะครับ ก็ขอ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมด้วยนะครับ ขอให้ ก็ขอขอบคุณนะ พูดไม่เก่งนะ บาย